ลมหายใจเพิ่มอะไร ใจอะ
ได้ไง
ใจจะคิดถึงเธอ
ยังไม่มายังไม่มา
สังเกตหน้าผมนะถ้ารางวัลไม่มา
ตัดพี่ตัดเลยตัดเลย
ตัดแล้วร้องไง
แต่เนี่ยว่าพี่เอกว่าพี่เจนร้องเพลงสตริงเพราะแล้วนะน้องเจลไม่ได้ไปโคราชนะครับน้องเจลครับเดี๋ยวน้องเจลต้อง
น้องเจลไปทำเรื่องออกรถครับ
ไม่ใช่ คือตอนนี้เราจะ train น้องเจลจะเข้มงวดนะขอเวลาให้น้องเจลหน่อยนะเพราะเจลมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์2 วัน
ครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะส่งไป เข้าคอร์ส
เข้าคอร์สในการเรียนนะฮะ
ที่พี่เจนมี inner เยอะพอพี่เจนเขาไม่ได้ร้องเพลงดีก็เพลงสตริงนะ
ครับ
เพลงลูกทุ่ง
ถนัดมาก
เขาถนัดมาจากเพลงลูกทุ่งแต่พี่เอเนี่ยเขาถนัดมาจากสตริง
เฮ้ย
คนละฝั่งกันผมคนยุคใหม่ผมคนสตริง
เฮ้ย
พวกคุณมันต่ำ
พี่คนฝั่งไหนชอบเพลงแบบไหน
เอากูคนฝั่งทนน่ะ
เฮ้ย
กูอยู่ได้พวกฝั่งทน
ชอบแนวเพลงแบบไหน
ผมชอบลูกทุ่งก็ผมเกิดยุคผมต้องลูกทุ่ง
ลูกทุ่งมันจะมาสู้เลยสตริงใครชอบลูกทุ่งเนี่ยในนี้ไม่จะมีเนี่ย
ลูกสตริงยังดีกว่าลูกทุ่งไงลูกทุ่งไม่มีวันตาย
ยอดรักสายันไปไหน
เฮ้ย ทัวร์พี่
ฝั่งไหนอะไร
ชอบที่ไหนว่า
ผมลูกทุ่งผมอยู่ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ใครลูกทุ่งไหม
ลูกทุ่งครับลูกทุ่ง
ใครชอบลูกทุ่งบ้าง
ใครชอบลูกทุ่งบ้าง
ไป กูอยู่ลูกทุ่งด้วย
พี่ตัวหลักผมเลยอย่าหนีมันดิ แต่เราสตริง
ไอ้เป้งมาไหม
เอ้าหัวใจก็คิดว่าลูกทุ่งของพี่เนี่ย
ลูกทุ่งอยู่ฝั่งนู้นลูกหมูอยู่ฝั่งนี้
เพื่อนคิดว่าลูกทุ่งของพี่เนี่ยแน่จริงใช่ไหม ประชันกับสตริงผมไหม
เอาดิ
คนละท่อนโยนไปเลย
ตัวที่ไหน
ใครแพ้ใครผิดเนี่ยเดี๋ยววัดจะเสียงปรบมือเลยใครผิด500ที่หู
เอางี้
พี่500พี่ผม1,000เลยเอาเปล่า
อันนี้เอาเนี่ย500มาพนันกันเลยคนละฝั่งคนละ
500
500กับ1,000
ใจถึงซะด้วยไอ้สัตว์ใจถึงซะด้วย
นี่มันถึงว่า พี่มันไข่ลูกยอดใครก็รู้ว่าพี่อยู่เหนือกว่า
มึงนี่ใจถึงไม่ดูแล้วเวลาใจถึงตังอยู่ครบไอ้เหี้ย
ร้องมา
กูเนี่ยผมไม่อยากจะคุยผมเนี่ยกับแบงค์วงแคสร้องเพลงวงเดียวกันมาก่อน
เฮ้ย
สมัยแคสดัง
วงเพลง
พี่จะร้องเพลงอะไร
เพลงอะไร
น้ำตาจะมี
จ่าโทษจ่ามีไม่อยู่แล้ว
สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน พี่อะ
ล่องเรือหารัก
เฮ้ย
ลูกทุ่ง ลูกเองเหรอ
สตริง
เช็ดน้ำตาของพี่แบงค์วงแคส
ขึ้นมาหากว่าแน่จริงขึ้นมา
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ
แม่ก็เชยไอ้สัตว์
ถึงตัวในอกเรา
ฉันเจอ แล้วมองกันได้ไหม ฉันเจอ
ฉันลืมไปแล้วหรือ
โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารงูเห่า อีกทางทาสเก่าเมียรัก เราเปรียบไว้นักจะได้วางใจ
สิ้นชาติขาดตอนตั้งแต่วันนี้เลย
ของผมนั่นมันของเขา
กูไม่เคลิมกว่าเคลิม เอางี้ว่ะเราแม่งมาร้องประชันกันเลย ร้องไปเลยใครสมาธิแตกถือว่าแพ้
จริงนะเพลงอะไรก็ได้นะเราให้เธอที่มาตามต้องตา
เ
น้องอายุ30ทำไมยังสวย ยังเสียงตึงตึงตังน้องเอ้ยข้าวจังข้าวมันดังอมวย คิดหาเสียด้วยป้าป่วยยังน้องตาแปลแล้ว
ขอใครจะเชื่อ มากเลย
เฮ้ย พี่
เฮ้ยมึงร้องดีเดี๋ยวไม่ปวดประสาทดิ
เฮ้ยขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนนะเป้พี่บ๊อบ
ฮะ
ขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนนะ
ขึ้นก่อนบ้าง
แม่งเล้าหรือว่าไม่เลิก
กันไหม
แม่งเล้าหรือ
ฉันเป็นใคร
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดวันสาวให้หนาวใจใครเล่านะ มาเดี๋ยวก็แก้เกินการ เมื่อเลือกถึงทางเอ่ยมา ใครก็มาเพียงมองดอกไม้ตาในวัยชราหย่อนยาน
แต่งงานเธอน้อง อย่ามัวแต่มองน้ำผ่าน เอาแต่ไปลงกัน ชีวิต แล้วมองกันได้ไหม
แต่งงานเธอน้องเธอมัวแต่มองข้ามผ่านที่เอาใจก็ยังภาวะที่สงสารเอาขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมเราไม่แต่งงาน
เดี๋ยวนี้ก็นั่งได้หรอ รู้เรื่องก็
เฮ้ยสติสติ
แล้วมองกันได้ไหม
แต่งงานเธอน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านที่เอาใจไปยกมาบ้านไม่ต้องตาเอาขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน
รูปร่างพี่ไม่หลอก
รูปร่างไม่หลอก
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแต่ตีกูนะ กูยังไม่หายดีนะกูระแวง
เอาเป็นว่าแล้วแต่ใครรักแบบไหนชอบแบบไหนครับดีทุกอย่างครับ
รัก ดีเหมือนกัน
ครับชมให้เป็นชมให้เป็น
เรียกว่าคือความสุข
ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจหากมีคำใดผิดพลาดนะครับ มีคำจาไม่สุ